สัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2568 พรรษาปัจจุบันสมัย นับตามสุริยคติตรงกับวัน พุธที่ 15 ตุลาคม หากนับตามจันทรคติตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันบัณฑิตพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ 2568 ปีแล้วจ้ะ องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเป็นปรินิพพาน กฐินเรายังเกี่ยวกับกฐินนิทานกฐินตามโบราณกาล ท่านกล่าวไว้ว่า มีกฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองและกฐินบริสุทธิ์ ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณกล่าวไว้ว่ามีนิทานธรรมบทว่าในครั้งสมัยพุทธกาล มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติมากมาย นับได้ประมาณ80 โกฏิ80 โกฏิโกฏิหนึ่งนี่1 ล้านไทยเฮา80 โกฏิกับ80 ล้านนั่น80 ล้านสมัยก่อนมันหลายมีทรัพย์สินเงินทองอยู่80 โกฏิ วันนั้นเป็นวันออกพรรษา เศรษฐีคนนั้น ต้องการทำบุญกฐิน เมื่อถึงเวลาไปทอดกฐิน แล้วเป่าประกาศให้เทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญกฐินของท่าน พอดีมีเทวดาสัญจรเทวดาจร จะมาร่วมอนุโมทนากับเศรษฐี พอใกล้จะถึงวัดมีต้นไทรอยู่หน้าวัดต้นหนึ่งเทวดาก็พัก แวะพักอยู่ต้นไทรมีลูกเทวดาประจำต้นไทรอยู่ องค์หนึ่งตนหนึ่ง แล้วก็มีชายเร่ร่อนคนหนึ่งนอนอยู่ใต้ต้นไทร เทวดาผู้สัญจรมาก็ ชวนลูกเทวดาที่ต้นไทรนั้น ให้ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเศรษฐีเทวดานี่ก็ไปเทวดาก็จะขี้ข้านลูกเทวดาก็ได้บอกให้เทวดาไปว่าท่านไปแล้วก็บอกได้ว่าเป็นจังไงว่าท่านเนี่ย พอดีเทวดาไปร่วมอนุโมทนา แล้วกลับมา อนุโมทนาแล้วกลับ มาเล่าให้ ลูกเทวดาที่ต้นไทรฟัง ว่ากฐินเนี่ยเป็นกฐินเน่ากฐินก็เป็นกฐินบูด ลูกเทวดาก็เลยว่าเอ้าทำไมถึงบูด เพราะว่าในงานมีการ แจกสุรายาเมาม่วนกัน ถึงละเมาเหล้าฟ้อนรำทำเพลงเมากันม่วนกบว่าซั่นเด้ บัดนี้เป็นกฐินบูดว่า บัดนี้ชายเร่ร่อนน่ะ ก็เลยไปบอก กลับไปบอกเศรษฐีเด้ ว่าผ่านเงิน เศรษฐีก็เลยให้รางวัล เศรษฐีกับว่ากฐินเจ้าของบ่บริสุทธิ์ได้บ่ล่ะ ก็เลยทำกฐินขึ้นมาใหม่ ทำกฐินขึ้นมาใหม่ บัดนี้บ่เกียรติสุรายาเมา แต่ฆ่างัวฆ่าควายฆ่าหมูเห็ดเป็ดไก่เลี้ยงแขกเหรื่อที่มาร่วมงานมากมายว่าซั่น พอถึงมื้อสิทอดก็เชิญเทวดาคือเก่านั่นล่ะ เทวดาองค์เก่าก็มาคือเก่านั่นล่ะ มาพักต้นไทรคือเก่า แต่ว่าเศรษฐีเนี่ยให้จ้างให้ชายเร่ร่อนนี่มาจอบฟังมาเด้ มาจอบฟังอยู่ใต้ต้นไทรคือเก่านั่นล่ะ เทวดาก็มาคือเก่า มาชวน เทวโลกเทวดาขี้คร้านนี่ก็บ่ไปอีกแล้ว ก็เลยไปแต่เทวดา เทวดาก็ไปถึงงาน ก็ว่างานก็สมบูรณ์คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าก็เป็นกฐินเน่าว่าซั่นเด้ เอาคือเน่าว่าซั่น เพราะว่ามีการแม่นสิบ่ไอ้เกียรติสุรายาเมา แต่ว่ามีการฆ่าหมูเห็ดเป็ดไก่ล้มตายหลายว่าซั่นเด้ เลี้ยงแขกเหรื่อที่มาช่วยงาน บัดนี้ชายเร่ร่อนนั่นก็กลับไปบอกเศรษฐีว่า กลับไปบอกเศรษฐี เศรษฐีก็ว่าเจ้าของกฐินเจ้าของบ่บริสุทธิ์ บ่ทันสำเร็จ ก็เฮ็ดใหม่อีก เพราะว่ามันบ่ทันได้เบิดเขตกฐิน เขตกฐินคือ 1 เดือนเต็ม นับจากออกพรรษาบ่ทันเบิดเขตกฐิน แต่เที่ยวนี้ฟ้าวเด้ เพิ่นย้านมันเบิดเขตกฐินก่อน ฟ้าวเฮ็ดบุญวันบุญวัน ให้ข้าทาสบริวารให้คนนั้นคนนี้มันบ่ทันใจเลย ย้านบ่แล้วบ่ทันใจ พอมื้อไปถึงมื้อทอดนะ มาทอดที่วัดคือเก่านั่นล่ะ ก็คือเก่านั่นล่ะ เป่าร้องเทวดาให้มาอนุโมทนาบุญกฐินอีก เทวดาก็มาคือเก่า ส่วนรุกขเทวดาก็บ่ไปอีกละ นี่ก็ได้ <laughs> เทวรุกขเทวดาอยู่ใต้ต้นไทร ใต้ต้นไทรก็บ่ไป ได้เทว